มาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะโอ้โหหายไปนานเป็นอาทิตย์เลยนะครับเมื่อวานไลฟ์แจก ไอ ดี ไปนะครับน้องนานาฮะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ทักเฟซพี่มานะครับเพราะว่าเรายังไม่ทักหรือว่าติดต่อพี่มาเลยนะโอเคครับก็เดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันหน่อยนะฮะตอนนี้อันดับที่หนึ่งคุณบอจูนะครับพลังอยู่ที่สี่สิบสี่ล้านแปดแสนอันดับที่สองจะเป็นคุณ ยี่สิบสอง เอ็ม นะฮะพลังอยู่ที่สี่สิบสามล้านแปดแสนอันดับที่สามก็จะเป็นคุณ เค เอช นะฮะพลังอยู่ที่สี่สิบล้านห้าแสนอันดับที่สี่ก็จะเป็นผมเองครับพลังอยู่ที่สามสิบเก้าล้านหนึ่งแสนอันดับที่ห้าก็จะเป็นคุณโนเนมเหมือนเดิมนะครับพลังอยู่ที่สามสิบแปดล้านสี่แสนนะส่วนตัวละครสุดเก่งนะครับอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นด้วงของคุณ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับพลังอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะอันดับที่สองจะเป็นด้วงของผมเองนะครับพลังอยู่ที่สิบล้านเก้าแสนอันดับที่สามก็จะเป็นด้วงของคุณเรดไลโอนะฮะพลังอยู่ที่สิบล้านสี่แสนอันดับที่สี่ก็คุณเบียร์คุยะนะฮะพลังอยู่ที่สิบล้านหนึ่งแสนอันดับที่ห้าก็จะเป็นคุณกำนันไม่กินผักนะฮะสิบล้านหนึ่งแสนเหมือนกันต่างกันแค่หลักหมื่นนะครับ ดูเลือดของด้วงเราตอนนี้ฮะสิบสามล้านห้าแสนนะครับใกล้จะสิบสี่ล้านละครึ่งทางแล้วนะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นแปลนอีกสักหน่อยดีกว่า อยากได้แปลนเซตอัศวินจักรกลน่ะเออ นะครับนี่นะเรายังเหลืออยู่ยังไม่ได้เอานะครับ เดี๋ยวมาจัดไปมันมีกี่ชิ้นเนี่ยแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมีเจ็ดเศษนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดโอเคได้พอดีนะครับไปฮะหนึ่งแพ็ค แพ็คที่สองครับ แล้วก็แพ็คที่สาม มา มาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่าถ้าได้เป็นเซตอัศวินจักรกลเนี่ยเราจะได้เซตความเร็วครบเลยนะใส่ให้โซนิกพอดีแล้วก็เก็บไว้ให้คิงนะครับเดี๋ยวไปเปิดอุปกรณ์สีส้มเล่นสักสองชิ้นนะครับ เอามาเอาเกลือเกลือมาเอาเกลือเกลือมาป้องกันมา ป้องกันมาอือหือขอได้ดังใจครับเอามาอีกเอาป้องกันมาอีก ไม่มาโอเคมาขอเป็นแปลนอัศวินจักรกลไม่ก็แปลนของโซนิกนะครับ ป๊าบเข้าให้ไม่ได้ขอฉันก็จะให้ปะโถเอ้ยช่าง ช่างมันเดี๋ยวเราไปทำของแดงให้ด้วงดีกว่าเอาไว้ไปทำของแดงให้ด้วงแล้วกัน มาครับเรามาดูการต่อสู้สุดมันดีกว่าตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งในลานประลองแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูประวัตินะครับที่เราไปท้าสู้อันดับที่หนึ่งนะคุณ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับตอนแรกผมไม่ได้คิดจะชนะหรอกคิดจะกดได้เล่นเอารอบนะครับแต่มันเด้งขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณได้อันดับที่หนึ่งเนี่ยผมปัดจอทิ้งเลยนะครับเรามารีบทำคลิปเลยนะมาดูพร้อมกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอัพความไวมานะก็เลยเร็วกว่า มาฮะเข้าสู่สนามมาจะเป็นโซนิกฝั่งเรานะครับที่ได้เปิดก่อน ฝังสีเงาครับสับเขาไปที่โบรอสฮะปาบเข้าให้หกล้านแปดแสนโบรอสฝั่งเขาพาร์ทสิบสองแล้วนะแล้วก็โซนิกฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาสับเข้ามาที่โกเค็ตสึของเราครับสามล้านหนึ่งแสน จากนั้นก็เป็นโกเค็ตสึของเราฮะ ulti heal แล้วขึ้นมาเหมือนเดิมปาบเข้าให้สองล้านสองแสนนะครับเต็มหลอดเหมือนเดิม มาฮะด้วงของเรากระโดดเข้าไประบำคลั่งพินาศครับทุบเข้าไปที่โกเคสึห้าล้านหกแสนนะครับโดนกิกกี้รับ damage ไปจากนั้นก็เป็นด้วงฝั่งเขาฮะกระโดดเข้ามาระบำบ้างครับทุบเข้ามาที่อัศวินขับเครื่องเราแปดแสนแล้วก็ด้วงของเราเข้าไปคลั่งฮะคลั่งรอบที่หนึ่งครับทุบสวนคืนไปจังหวะนี้สิบเอ็ดล้านนะครับโอ้โหกิกกี้รับแรงกระแทกไประเบิดถล่มดาวจากโบรอสฮะ ulti สวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอาวุธสามดาวนะครับยี่สิบล้านเรียบร้อยฮะลงไปนอนสองตัวเลยนะฝั่งผมแล้วก็ด้วงของเราเข้าไปคลั่งรอบที่สองฮะทุบสวนคืนไปอีกสิบเอ็ดล้านนะครับกีกี้ยังไม่แตกนะฟินิกแมนเสียชีวิตแล้วลุกขึ้นมาสะบัดคนไปหนึ่งทีกีกี้เข้ามาระเบิดฮะแล้วก็ด้วงฝั่งเขาเข้ามาระบำคลั่งฮะรอบที่หนึ่งทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราเสียชีวิตไปเป็นรอบที่สอง turn เดียวตายไปสองชีวิตเลยนะฟินิกเรา เอาละฮะด้วงเขาเข้ามาคลั่งรอบที่สองนะครับทุบเข้ามาที่ปู่บอมของเราไม่รอดนะครับติดไม่เย่อท้อไปเข้ามาจิ้มหนึ่งทีโลแตกนะครับแล้วก็ Transform Silver ฮะ ปาดเข้ามาไม่มีโล่ก็ damage เข้าไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับเข้าสู่ turn ที่สองนะครับโซนิกเราตายนะจะเป็นโซนิกฝั่งเขานะฮะที่ได้เปิดก่อนฟังเสียงเอาสับเข้ามาที่โกเคสึอีกสามล้านหนึ่งแสนแล้วก็เป็นโกเคสึของเราฮะ ulti heal เลือดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับโซนิกสับจนท้อนะฮะโอเคเลือดเต็มหลอดนะแล้วไปแล้วฮะด้วงของเราครับระบำครั่งพินาศฮะทุบเข้าไปที่หน้าโกเคสึตูมเข้าไปอีกห้าล้านเจ็ดแสนนะครับกีกี้ยังไม่ตายนะด้วงเขาก็กระโดดเข้ามาคลั่งสวนคืนนะครับทุบเข้ามาที่ปูบอมของเราป๊าบเข้าให้หนึ่งล้านสี่แสนเอ้ายังไม่ตายนะครับเพิ่งติดไม่ยอท้อด้วงของเราก็เข้าไปคลั่งฮะรอบที่หนึ่งครับทุบสวนขึ้นไป สิบเอ็ดล้านนะครับมาต่อด้วยโบรอนฮะฝั่งเขาระเบิดถล่มดาวอาวุธสามดาวตูมเข้ามาไม่รอดแน่นอนนะครับปู่บอมของเราแต่โกเคสึเรายังยืนไหวนะแล้วก็ด้วงของเราเข้าไปคลั่งรอบที่สองฮะคลั่งเข้าไปแล้วก็ทุบอีกหนึ่งทีสามล้านหนึ่งแสนยังไม่ตายนะครับกีกี้ยังรับ damage อยู่ฟินิกแมนเข้าไปจิกหนึ่งทีแล้วก็ด้วงฝั่งเขาเข้ามาคลั่งฮะรอบที่หนึ่งครับฟินิกแมนของเราก็ลงไปนอนอีกครับฟินิกแมนเราตัวรับตีนดีจริงๆนะครับโกฮิสึกระทืบปู่บอมจิ้มหน้ามาแล้ว Transform Silver ฮะปาดเข้ามาชิวๆนะครับเพราะว่าไม่มี stack ปาดไม่แรงนะ เข้าสู่ turn ที่สามครับฝังสีเงาจากโซนิกฮะสับเข้ามาที่โกเกสึของเราอีกเหมือนเดิม damage อยู่ที่เท่าไหร่ฮะปาบเข้าให้สามล้านไม่เข้านะครับโกเคสึเราก็ฮิวเลือดเหมือนเดิม ฮิวเลือดเข้ามาเต็มหลอดนะครับ ulti เข้าไปที่สองล้านสองแสนจากนั้นฮะด้วงของเราครับเข้าไปคลั่งใส่โกเคสึฝั่งเขาฮะทุบเข้าไปปาบเข้าให้อีกห้าล้านหกแสนกีกี้ยังไม่ระเบิดนะครับเลือดเยอะมากถึง turn ด้วงฝั่งเขาก็ได้เข้ามาคลั่งบ้างนะฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบสวนขึ้นมาที่หน้าด้วงของเราอีกสิบล้านหกแน่นอนว่าด้วงเราเข้าไปคลั่งฮะคลั่งรอบที่หนึ่งครับทุบสวนขึ้นไป damage อยู่ที่เท่าไหร่ฮะปาบเข้าให้อีกสิบเอ็ดล้านนะครับโอ้โหกีกี้เข้ามาระเบิดแล้วก็เป็นโบรอสฮะระเบิดถล่มดาว ulti เต็มๆเข้ามาที่ด้วงของเราอีกไม่มี damage นะครับแต่ว่าโดนสะท้อนเจ็บแน่นอน ไปฮะด้วงเข้าไประบำคลั่งพินาศรอบที่สองครับทุบเข้าไปโบรอสไม่รอดแล้วก็โดนสะท้อนกลับไปโอ้โหโซนิกลงไปนอนเลยนะฝั่งเขาโบรอสฆ่าเพื่อนตัวเองอีกแล้วฮะด้วงเขาก็เข้ามาคลั่งฮะรอบที่หนึ่งทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกหนึ่งทีโอ้โหฟินิกแมนเราลงไปนอนไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับน่าจะเกือบครบแล้วนะ Transform Silver ฮะปาดเข้ามาหนึ่ง stack หรือเปล่าครับหนึ่งล้านสี่แสนชิวๆอยู่นะ เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับโซนิกเขาตายแล้วนะครับไม่ได้สับโกเค็ตสึเราหมัดโกเค็ตสึฮะ ulti เข้าไปฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดนะแล้วก็ตามด้วยด้วงของเราฮะกระโดดเข้าไปทุบหน้าโกเค็ตสึฝั่งเขาไม่รอดแน่นอนฮะ ปาบเข้าให้ห้าล้านเจ็ดแสนเรียบร้อยฮะเก็บโกเค็ตสึฝั่งเขาไปได้แล้วก็ระบำคลั่งพินาศฮะ ulti จากด้วงฝั่งเขาทุบสวนขึ้นมาจังหวะนี้ครับสิบล้านหกแสน ด้วงของเราฮะไม่ยอมเข้าไปคลั่งครับรอบที่หนึ่งฮะทุบสวนขึ้นไปจังหวะนี้เท่าไหร่ครับปาบเขาให้สิบเอ็ดล้านนะครับฟินิกแมนเราเสียชีวิตลุกขึ้นมาสะบัดคนไปหนึ่งที โลโกเฮตสึเราแตกแล้วนะครับแล้วก็เป็นด้วงฝั่งเขาฮะเข้ามาคลั่งครับทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราปาบเข้าให้หายหรือเปล่ายังไม่หายไปจากสนามนะตามด้วยมันเล็กวายุไซโครนฮะตัดฮิวเข้ามาที่ทีมเราหนึ่งที ด้วงของเราก็เข้าไปคลั่งรอบที่สองฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบสวนขึ้นไปอีกสิบเอ็ดล้านนะครับติดไม่ย่อท้อไปตามด้วย Transform Silver ฮะปาดเข้ามาที่ด้วงของเราอีกหนึ่งทีสองล้านหนึ่งแสนยังยืนไหวนะครับ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ห้านะครับโกเฮตสึของเราโล่หมดแล้วนะโล่แตกไปแล้วครับ ulti heal แล้วขึ้นมา โอเคครึ่งหลอดอยู่นะแล้วก็เป็นด้วงของเราฮะเข้าไปเก็บปูบอมฝั่งเขาแน่นอน มาดูซิว่าจะยืนไหวหรือเปล่าทุบเข้าไปอีกสิบเอ็ดล้านไม่ไหวนะครับเรียบร้อยแล้วก็เป็นด้วงฝั่งเขาฮะสวนขึ้นมาระบำคลั่งพินาศครับทุบเข้ามาที่ด้วงของเราอีกสิบล้านหกแสนด้วงของเราก็เข้าไปคลั่งฮะคลั่งสวนคืนไปครับระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไปอีกสิบเอ็ดล้านนะครับฟินิกแมนเราเสียชีวิตลุกขึ้นมาฮะโกคิสึเราโดนสะท้อนตายนะครับเมื่อกี้ใครดูทันมั่งปาบเข้าให้ฟินิกแมนไม่มี damage นะครับติดโล่ แล้วก็เข้ามาคลั่งฮะด้วงฝั่งเขาไอชูราโมนะฮะแล้วก็ทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกแปดล้านหายไปเลยนะครับหายไปจากสนามแล้วนะฟินิกแมนเรา Transform Silver ฮะปาดเข้ามาที่ด้วงของเราอีกสามล้านเก้าแสนด้วงของเราก็เข้าไปคลั่งครับคลั่งเป็นรอบที่สองฮะทุบเข้าไปอีกจังหวะนี้สี่ล้านนะครับยังไม่ตายนะถึกมาก เข้าสู่ turn ที่หกนะครับด้วงของเราฮะระบำคลั่งพินาศครับ ulti เข้าไปที่อัศวินขับเคลื่อนของเขาอีกหนึ่งทีโอ้โหติดโล่อมตะไม่มี damage นะครับแล้วก็เป็นด้วงฝั่งเขาว่า ulti สวนขึ้นมาบ้างนะครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่ด้วงของเราอีกสิบล้านเจ็ดแสนนะฮะโอ้โห ด้วงเราฮิวเลยขึ้นมาเต็มหลอดเราก็เข้าไปคลั่งฮะรอบที่หนึ่งทุบสวนขึ้นไปที่ด้วงฝั่งเขาอีกสิบเอ็ดล้าน จากนั้นก็เป็น Transform Silver ฮะปาดเข้ามาที่ด้วงของเราอีกหนึ่งทีครับห้าล้านสองแสนด้วงเราก็เข้าไปคลั่งแน่นอนฮะรอบที่สอง ไปครับระบำคลั่งพินาศครับทุบสวนขึ้นไปอีกหนึ่งทีโอ้โหติดโล่อมตะ อะไรจะขนาดนั้นฮะเข้าสู่ turn ที่เจ็ดนะครับ จะเก็บได้หรือเปล่าเนี่ยระบำคลั่งพินาศครับแล้วก็ทุบเข้าไปอีกสามล้านเก้าแสนโอ้โหกว่าจะตายตอนนี้วัดกันที่ด้วงแล้วนะฮะไประบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะทุบเข้ามาที่หน้าด้วงของเราอีกสิบล้านหกแสนมาดูด้วงของเราสวนขึ้นไปนะครับระบำคลั่งพินาศฮะทุบสวนขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดล้านฮะโอเคด้วงเราทุบแรงกว่านะเพราะว่าเลือดเยอะกว่านะครับเข้าสู่ turn ที่แปดนะครับระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเราครับ ulti สวนขึ้นไปปาบเข้าให้อีกสิบเอ็ดล้านฮะโอ้โหยังไม่ตายเกือบตายนะฮะแต่ว่าฮิวเลือดขึ้นมาได้แล้วก็ด้วงฝั่งเขาก็คลั่งเข้ามา เข้ามาที่ตูมอีกสิบล้านหกแสนด้วงเราไม่ยอมฮะเข้าไประบำครับรอบที่หนึ่งฮะถ้าใครได้เปิดก่อนมีสิทธิ์ชนะนะครับทุบไปอีกสิบเอ็ดล้านยังไม่ตายนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่เก้านะฮะมาดูหมัดสุดท้ายครับเลือดเหลือปริมเดียว ปาบเข้าไปโอ้โหยังไม่ตาย ไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีก turn หนึ่งระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาครับ ulti สวนขึ้นมาตูมมาอีกสิบล้านเจ็ดแสนแล้วด้วงของเราก็เข้าไปคลั่งฮะ มาดูว่าจะเก็บได้หรือเปล่าใน turn นี้รอบที่เก้าครับปาบเข้าไปสิบเอ็ดล้านโอ้โหยังไม่ตายเข้าสู่ turn ที่สิบนะครับ มารอบนี้ต้องเสร็จแล้วละฮะระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไปอีกสิบเอ็ดล้านเรียบร้อยครับโอ้โหกว่าจะตายล่อกันไป turn ที่สิบเลยนะครับโอเคครับภารกิจเราก็สำเร็จนะหลังจากพยายามมานานก่อนหน้านี้คือผมพยายามตีมาหลายครั้งแล้วนะครับก็คือไม่ชนะสักทีนะครับแล้วพอเราไปอัพความไวมาเนี่ยเราเร็วกว่าแล้วเราได้ทุบสองครั้งก็เลยทำให้เราชนะไปได้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้กับการล้มอันดับที่หนึ่งในลานประลอง คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ